โดนอีกแล้วเพจอีซอขยี้ข่าวนะครับล่าสุดนะครับเปิดภาพหมอดูฮวงจุ้ยชื่อดังนะครับที่กำลังตกเป็นข่าวใหญ่มีผู้เสียหายนะครับออกมาร้องหมดเงินไปกับหมอดูคนนี้นะครับสูงสุดถึง หกสิบหก ล้านบาทและยังมีผู้เสียหายนะครับตบเท้าออกมาร้องเรื่องหมอดูคนดังกล่าวนะครับเป็นจำนวนมากในตอนนี้ทั้งนี้นะครับเพจอีซอขยี้ข่าวเนี่ยได้เปิดภาพหมอดูฮวงจุ้ยชื่อดังตลหจนะครับไปออกรายการของพิธีกรชื่อดังนะครับอาต๋อยไตรภพพร้อมทั้งระบุข้อความว่าอาต๋อยอวยฉ่ำกับหมอดูฮวงจุ้ยชื่อดังถ้าไม่ดูถือว่าผิดของเก่ายังไม่เคลียร์ของใหม่มาอีกแล้วอาเอ้ยโดยชาวเน็ตไม่รอช้านะครับเมื่อเห็นข่าวนี้นะครับก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ว่ารายการนี้อีกแล้วรายการนี้อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรออาต๋อยเป็นรายการที่ไม่ว่าใครถ้าจ่ายเงินก็ได้ออกทีวีว่างั้นสำหรับเรื่องนี้นะครับที่เป็นประเด็นออกมาเนี่ยเราก็ต้องมารอดูนะครับว่าอาต๋อยเนี่ยจะออกมาชี้แจงในเรื่องนี้หรือไม่